หอยเชอรี่สีทองจากวายร้ายสู่เงินล้านได้ยังไง จริงๆแล้วหอยเชอรี่สีทองเนี่ยไม่ใช่หอยบ้านเรานะคะ เป็นหอยที่มีถิ่นกำเนิดมาจากอเมริกาใต้ แล้วก็มีการแพร่กระจายไปทั่วโลกเลยค่ะ หอยเชอรี่สีทองเนี่ยนะคะ จริงๆแล้วชื่อสามัญภาษาอังกฤษเขาเนาะก็คือ Golden Apple Snail นะคะ หรือว่าเป็นหอยแอปเปิลสีทอง บ้านเราก็อาจจะเรียกว่าเชอรี่ เพราะลักษณะมันคล้ายๆกับเชอรี่ การแยกเพศหอยเชอรี่เนี่ยนะคะ เราสามารถที่จะดูได้จากก้นหอย ถ้าก้นเขาสีดำนะคะ ก็จะเป็นเพศเมียค่ะ แต่ถ้าก้นเขาออกสีเดียวกับสีเปลือกเลยออกสีทองเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นตัวผู้ อันนี้ก็จะทำให้เราง่ายในการที่จะจัดการระบบพ่อแม่พันธุ์นะคะ เราสามารถที่จะแยกพ่อพันธุ์ไปเลี้ยงอีกบ่อหนึ่งแม่พันธุ์ไปเลี้ยงอีกบ่อหนึ่งแล้วค่อยมาผสมพันธุ์กันได้ค่ะ เมื่อก่อนเนี่ยนะคะ เรามองว่ามันเป็นวายร้ายในนาข้าว เนื่องจากว่าธรรมชาติของเขาเนี่ยเขากินพืชได้เกือบทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นพวกจอกแหนหรือว่าข้าว เขาก็จะไปแข่งขันกับหอยพื้นเมืองของเรา เมื่อก่อนทำไมหอยโข่งหอยปังบ้านเรามันเยอะ แต่ทำไมพอเชอรี่เข้ามาเนี่ยหอยบ้านเรามันหายไปไหน มันสู้ไม่ได้ค่ะ เพราะหอยเชอรี่มันกินเก่งมากกว่า แต่ถึงแม้มันจะมีผลกระทบยังไงนะคะ เสร็จเป็นอาหารมนุษย์เราที่สำคัญไงคะ ราคาสูง ปัจจุบันหอยเชอรี่สีทองที่แกะเนื้อค่ะ ราคากิโลละ ห้าร้อย บาทค่ะ ลักษณะพิเศษของหอยเชอรี่สีทองก็คือ เรามองที่คุณค่าทางโภชนาการนะคะ โปรตีนเนี่ยสูงมากมีถึง สิบ กรัมจากน้ำหนัก หนึ่งร้อย กรัมค่ะ ในขณะเดียวกันค่ะ โปรตีนสูงเป็นไงคะ ไขมันต่ำเป็น healthy food ค่ะ การเลี้ยงหอยเชอรี่สีทองเนี่ยนะคะ เลี้ยงง่ายมากค่ะ เพราะอะไรคะ เพราะเขากินพืชผักได้ทุกอย่าง แต่สิ่งที่เราต้องระวังก็คือ เราให้เขากินทุกอย่างที่เรากินนะคะ อันไหนที่เราไม่กินเราไม่ควรจะให้ แล้วก็หัวใจอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเขาออกไข่มาใช่ไหมคะ เมื่อไหร่ถ้าเราไม่แยกไข่ไปฟักต่างหากเนี่ยนะคะ ตัวพ่อแม่เขาจะกินลูกหมดเลยค่ะ เพราะฉะนั้นคือในการเลี้ยงหอยเชอรี่เนี่ยควรจะแยกระบบเพาะฟักต่างหาก แล้วก็มีระบบขุนต่างหาก ที่สำคัญ สาม เดือนแปลงเป็นเงินได้ทันทีค่ะ ในเรื่องของการจัดการน้ำนะคะ สัตว์น้ำทุกชนิดเนี่ยค่ะ ชอบน้ำสะอาดนะคะ สัปดาห์หนึ่งเราก็ควรจะมีการดูดตะกอนแล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำนะคะ เราจะได้หอยที่เติบโตได้เร็ว แล้วก็มีสุขภาพดี ความพิเศษของหอยเชอรี่สีทองเนี่ยนะคะ เขาไม่ต้องการน้ำเยอะค่ะ ในการเลี้ยงเนี่ยเราสามารถที่ใช้น้ำสูงแค่ประมาณ สิบถึงสิบห้า เซน แล้วที่สำคัญไม่ต้องให้ออกซิเจนนะคะ เพราะเขามีปอดช่วยในการหายใจ เพราะฉะนั้นเลี้ยงง่ายมากค่ะ น้องๆคนไหนสนใจนะคะ ทางด้านการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ รวมถึงทรัพยากรทางการประมง มาเจอกันที่นี่ค่ะ ประมงพระจอมเกล้าลาดกระบัง